เดี๋ยววันนี้เราจะมา unboxing กันค่ะ นั่นก็คือ Skillpanda Collection ของ Addamsfamily นั่นเองนะจ๊ะ คือจะบอกว่าฉันไม่อยากจะแบบว่ากล่องสุ่มอะไรทั้งนั้น เพราะว่าฉันอยากได้ครบทุกคอลเลกชันทุกตัวของเขาเลย เพราะฉะนั้นฉันก็เลยเหมาเป็นยกแพ็คมาแบบนี้เลย เอาค่ะ เปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 12 กล่องด้วยกันนะคะ เนี่ยในคอลเลกชันของเขาก็จะมีน้องแบบทั้งหมด 12 ตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี rare item มาตัวหนึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะได้ rare item หรือเปล่ากล่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาเริ่มที่กล่องแรกกันจ้า ตื่นเต้นไหมแม่ม
ตื่นเต้น
ก็บอกแล้วให้มาแกะด้วยกัน
ไม่เอา
แล้วขอข้ามดูก่อนนะ มีจุกมีเข่าเดี๋ยวก่อนนะ มีเข่ากี่เข่าแม่รู้แม่มก็คือตัวนี้ Grandmother ตัวนี้นะคะ ตัว Grandmother ตัวนี้เลย ไม่ใช่ตัว Grandma แต่มันคือตัว Luz นะคะ ตัวนี้นั่นเอง เรามาเริ่มกล่องที่2กันแล้วนะคะ อันนี้แม่มจะให้แม่ทายไหมไม่ต้องทายแล้วล่ะเนาะ
ถ่าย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 
ทายเหรอ
ถ่าย
เธอแค่เห็นดิฉันก็รู้แล้วว่าใคร
ถ่าย
ลูกแก้วเนี่ย มีลูกแก้วด้วย
ถ่ายล่ะ
เป็นแม่ไหมถ้าเกิดมีลูกแก้วด้วยเนี่ย หรือตัว Wednesday เลย
น่าจะแม่นะถ้า
ไม่ใช่
Dark Knight หรือ เปล่า
Dark Knight Morticia นะคะตัวนี้ เพราะว่าอะไรป้าเธอมันไม่ลุ้นเพราะว่ามีอันนี้มาด้วย อันแรกทายผิดไปแล้วมาทายอันที่2กัน ว่าใช่ไหมคะ Dark Knight Morticia เพราะว่ามันโปะที่ลูกแก้วไง น้องน่ารักมาก การ์ดคือน่ารักมากนี่
อืม
มาต่อที่กล่องที่3กันจ้ะ อยากเปิดให้มาเจอเป็น Wednesday ก่อนเลยอะแต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะ Great Auntie Slum คือแบบเป็นคุณป้าของ Wednesday นั่นเอง ก็คือนางอะจะตาบอด เพราะนางจะไม่มีตาข้างหนึ่ง แล้วนางก็จะใส่เดรสแบบนี้นะคะอุ้ยน่ารักอะดูสิเธอ
โอ้น่ารัก
น่ารักมาก ได้3ตัวละ เดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวที่4กันจ้ะ มาแกะที่ตัวที่4กันจ้า อุ้ยแม่ว่าอีตัวเนี้ยคือตัวอิด ตัวที่มีผมยาวอะลากไสอะ คิดว่าใช่ คิดว่าใช่นะ เพราะว่านางไม่มีอะไรให้เลย เพราะว่านางไม่มีอ c เซสซอรี่ แม่ว่าคือตัวนี้ ตัวอิด ตัวนี้เลย มาดูกันว่าใช่ไหมฉันว่าใช่ ฉันว่าใช่ ยังไงก็คือใช่ ไม่ใช่ จินตนาการเก่งมาก ไม่ใช่ค่ะ น้องคือตัวอะไรแม่มดูซิ น้องเป็นคิตตี้หรอ
อือหือ
คิตตี้น่ารัก ตายแล้วฉันคิดว่าเป็นตัวอิดดูสิ มาต่อกันตัวที่5เลยจ้ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอ๊ยตายแล้วเดาไม่เคยจะถูก
แกรนมา
เป็น Grandma นะคะ เป็นคุณยายนั่นเองนะ นี่ทำไม Grandma มันน่ารักอย่างงี้วะ
อืมทำไมเด็กอ่ะ
เออ Grandma มันดูเด็ก มันต้องทำ character ให้ดูเด็กไง ไม่งั้นคนก็ไม่ซื้อป่ะ คือชีซ่อนยาพิษไว้ข้างหลังด้วยนะคะ ดูดิ1 2 3 4 5เรามาครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อไปเป็นตัวที่6เลยจ้ะ ดูสิว่าจะได้น้อง Wednesday ไหม เรามาเริ่มกันเลยจ้า นั่นไง ไม่ได้เป็นโกเมสค่ะ แต่เป็นพาร์เกอร์นะคะ ฉันขอตัดออกได้ไหมฉันอายไปหมดแล้วเนี่ย น้องคือพาร์เกอร์นะตัวนี้ นี่ ตอนนี้6ตัวละโกเมสแน่นอน ตัวนี้คือโกเมส ตัวนี้คือตัวพาร์คเล่ตัวนี้คือแบบว่าชีแบบว่าซ่อนระเบิดไว้ด้านหลังนะนี่
น่ารัก
เธอฉันทายไม่ถูกสักตัวเลยอ่ะเธอ
แต่น่ารักอ่ะ
เหลืออีก4กล่องสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Wednesday จะออกมาไหม แม่มหยิบมากล่องหนึ่งให้แม่หน่อยสิ อ่ะกล่องนี้ใช่ไหม เรามาลุ้นกันนะว่าใช่น้อง Wednesday ไหมมีผมเปียยาว Wednesday แม่มหยิบถูกมาก นี่คือ Wednesday แน่นอน
ทำไม่ใช่หรอ
ถ้าไม่ใช่ก็ร้องไห้ไง Wednesday ทุกคน ชีมาแล้ว
โปรดเรียกว่าแหม่มมือทอง
แม่มปังมาก
โปรดเรียกว่า
ดีใจดีใจดีใจ
โปรดเรียกหนูว่าอย่างนี้นะคะ
น้องแม่มมือทองนะคะ แล้วชีมีปลาหมึกนะ ชีมีปลาหมึกเป็นสัตว์เลี้ยงนะ น่ารักมากแกดูสิชีน่ารักมากอ่ะทุกคนตอนนี้เราได้ rare item แล้วก็คือน้อง Wednesday นะคะ3กล่องสุดท้ายละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กล่องนี้จะเป็น Uncle หรือเปล่า โกเมสก็ยังไม่มานะ ตัวนี้น่าจะเป็น
อืม
Uncle น่าจะเป็นคุณลุงแล้วล่ะตัวเนี้ย เฮ้ย ตัวนี้คือใครอ่ะ
โกเมส
อ๋อ ตัวนี้คือโกเมสเหรอ ทำไมมันไม่ตรงปกเลยอะ
ตรงนะหนูว่าสวยกว่าอีก
ตัวนี้ คือโกเมสนะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย แสดงว่า2กล่องที่เหลือก็คืออิสแล้วก็ Uncle
หนูว่าอันนี้อีก
อันนี้อิสใช่ปะ Uncle จ้ะ ตัวนี้เป็นตัวคุณลุงจ้ะ
แอล
เหมือน baby เลยอะดูสิ มาดูตัวสุดท้ายกันจ้ะ accessory มากเยอะมากเลยอะ ตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น อิดอยู่แล้วเนาะ
ใช่
อ่ะ นี่ไง อุ๊ย นางน่ารักนะจ๊ะ ดูสิ เธอ
ทำไมในรูปมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ก็คือต้องเอาหนวดมาแปะไงกับเอาแว่นตามาวางไงโอ้นี่
อ๋อ
เอาวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้นะคะก็แกะครบทั้งหมด 12 ตัวเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่า เฮ้ยแกดูสิ น่ารักมาก แล้วก็ คือตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะซ้ำกันนะคะ สรุปว่าพอซื้อยกแพ็คเนี่ย ถ้าเกิดใครชอบสะสมอยู่แล้วนะ เรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดซื้อยกแพ็คเนี่ยคือคุ้มกว่า เพราะว่าเราจะได้เป็นการซื้อที่ตัวไม่ซ้ำกัน คือลงทุนครั้งเดียวเราก็คือฟินเลยนะคะ ก็คืออย่างพวก Addams Family เนี่ยมันเป็นของที่แบบว่าหายากแล้วก็โซเอาหมดเร็วมาก เพราะด้วยตอนนี้มันมีซีรีส์ใน Netflix ออกมาเป็น Wednesday ด้วยก็ยิ่งแบบทำให้แบบว่า Addams Family กลับมาฟื้นคืนชีพอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดคลิปหน้าอยากเห็นการ Unboxing ตุ๊กตามอลลี่ก็ต้องกดไลค์และก็ Subscribe กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย